พี่น้องจ้ายายแววสิพามาเบิ่ง วิธีการเก็บเห็ดเพาะเห็ดถอบ มีแต่ดอกใหญ่ๆล้างแล้วขาวซึมพูนซิมบิน อืมพี่น้อง มันเกิดหลายเฮากะ เฮากะเก็บถนอมอาหารไว้กินเนาะ วิธีนี้กินได้เบิดปีจ้ะสองปีก็บ่เป็นหยัง เอามาต้มจ้ะ ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะผู้ใดก็ เก็บไปคือกันหน้านี่ ป่ะ แล้วต้มต้มแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้จ้ะเอาใส่ทั้งน้ำเด้อพี่น้อง รสชาติมันสิบ่เปลี่ยน ถ้าเราบ่ต้มมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนกับมันฟ้าวๆนะเหมือนกับน้ำเขาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราต้มแล้วดีคือเก่าจ้ะ เอาทั้งน้ำทั้งเห็ดใส่เด้อจ้ะ ใส่ช่องฟิตไว้กินหนามันบ่มี เห็ดที่เห็นลายๆนี่ยายแววบ่ได้ไปเก็บดอกเด้อจ้ะ ยายแววไปซื้อมาต้มไว้ ต้มไว้ให้พี่สาวยายแววกินแน่ ต้มไว้กินเองแน่ เก็บไว้กินนะพี่น้องเนาะมันเกิดปีละครั้ง อันนี้ ตักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วจ้ะถุงละครึ่งกิโลครึ่งกิโลได้ถุงนึงจ้ะ เห็ดครึ่งกิโลได้ได้ถุงนึง ยายแววไปซื้อเห็ดบ่ได้ได้ได้เห็ดได้พี่น้องจ้ะ ยายแววได้อึ่งมาพร้อม ยายแววสั่งไอ้ยายงายตาพัน ซื้อเห็ดไว้ให้เห็ดบ้านเฮานี่ละจ้ะ ดอยหัวไข่หัวยิ้วนี่ละเกิด บัดนี้เพิ่น เปิดอหย่างก็ เปิดองค์ให้เบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นได้อึ่งไข่มีแต่ไข่ซั่น ยายแววก็เลยได้มาหกตัว สิเอามาต้ม เบิ่งมันสิไข่แท้บ่มื้อนั้นต้มก็บ่ไข่ นี่ได้อึ่งฟรีมาเด้อจ้ะ <laughs> อึ่งตาพัน เอาให้หกตัว ให้ยายลักน้ำยายลักก็ไปซื้อน้ำกัน นะ ต้มซั่วอึ่งนะพี่น้องต้มส้ม ยายแวว มัดใส่ถุงไว้เดี๋ยวถ้ารอเย็นก็จะเอาใส่ช่องฟิตไว้จ้ะใส่ตู้แช่ไว้ เอาไว้กินเบิดปีนะพี่น้อง ปีกายนี่บ่ได้จักเม็ดเลยจ้ะแพง ปีนี้แค่แน่กิโลละสองร้อยห้าสิบ หลายแล้วใหม่ๆโลละแปดร้อยเดี๋ยวนี้เหลือโลสองร้อยห้าสิบ ยายแววเลยซื้ออัดช่องฟิตไว้ คนน้อยมานั่งเฝ้า <laughs> นอนตื่นย่าเลยอาบน้ำสระผมให้ นั่งเฝ้าย่าอะ กินถั่วลูกกินถั่ว จีมักถั่วจ้ะมักถั่วต้ม ไอจีก็ไปซื้อน้ำนะจ้ะ พาหลานไปน้ำมือนี่ ไปหาซื้อเห็ดเพาะ หาซื้อเห็ดเพาะมาอัดไว้จ้าเดี๋ยวพ่อก็มารับแล้ว เอิ้นเอิ้น เอฟ ซี กินทั่วดินเนอะ กินทั่วดินน้ำไอจีเด้อจ้า แซ่บแซ่บ
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า เก็บแล้วยายแววก็สิมาเฮ็ดก้อยเห็ดเด้อจ้า ก้อยเห็ดที่เราต้มไว้น่ะก็เลยสิเอามาก้อยมัน ก็จะมีเห็ด เห็ดเพาะนะจ้าซอย อ่อนๆแน่แล้วก็ ยายแววจะอัน มีหอมจ้ะหอม ต้นหอมหอมป้อมหอมแดง กระเทียม ไอ้ สะระแหน่จ้ะแล้วก็ผักไผ่เนาะ ก็จะมีหมูสับนิดหน่อยจ้ะ ยายแววจะปรุงในนี่ก่อนจ้ะ ปรุงใน ซ้ำนี่ ใส่พริกป่นจ้ะ ใส่พริกป่น ผงปรุงรสนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย นี่จะเป็นน้ำปลาร้าจ้ะ ใส่นี่ก่อนนะพี่น้องยานเค็ม มะนาวจ้ะ เทใส่เห็ดเลยพี่น้อง หอมที่เขาเตรียมไว้จ้ะใส่เบิดทุกอย่างเลย ซอยลงไปเลยค่ะ แซ่บปะ หอมมากเลย สุดท้ายจ้ะข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำเองหอมๆโอ้หอมมากเลย แซ่บสูตรนี่แซ่บ น้ำลายออกเลย แค่นี้ก็กินได้แล้วจ้ะเรียบร้อย ก้อยเห็ดเพาะ เห็ดเพาะแล้วยายแววต้มอึ่งไว้นำเด้อจ้า อึ่งเอามาจากยะไอ้ตาพันละ แต่ว่าวิธีต้มอึ่งยายแววเคยลงแล้วจ้ะ สูตรยายแววคือใส่ใบ ใส่ดอกข่านำจ้ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน จ้า กินข้าวกับยายแวว ก้อยเห็ดเพาะ ต้มอึ่งจ้ะ เพิ่นว่าอึ่งไข่ซั่น คงสิไข่อยู่ดอกมื้อนี้ อันนี้จะเป็นแกงส้มไอ้ดอกแคเหลือแต่มื้อเช้านี่ ผักยายแววก็จะมีสตอกับแตงจ้ะ แตงยายแววเหลือส่ำนี้ล่ะ นอกนั้นก็น้อย มาจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆสวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะ ก้อยเห็ดเพาะ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งยายแววบ่เคยกินจ้ะ แต่มื้อนี้สิกิน กินให้ เอฟ ซี เบิ่ง กินเพื่อ เอฟ ซี เนาะก้อยเห็ดเพาะหอมข้าวคั่วแซ่บเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดสูตรยายแววเบิ่งผู้ใดบ่กินหมูก็ก้อยแต่เห็ดเพาะก็ได้แกงส้มดอกแคก็แซ่บน้องค่ะมันเป็นตัวใหญ่ๆ มันก็มันไข่หรือว่า แมงเม่า อืมไข่จ้ะ ไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินไข่อึ่ง ออกมันมัน มันมัน ขออนุญาตเด้อจ้ะกินแต่ไข่ก็พอละ แซ่บอยู่ ทั้งไข่ทั้งมัน ไข่อึ่งมันมัน เห็ดเพาะ อืม แบบ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ได้ ต้มอึ่งนี่สูตรยาย แม่ยายแววจ้ะสิใส่ดอกข่านำแซ่บ คลิปนี้แววขอลาส่ำนี้กันเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแววนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ